อันนี้คือน้ำซีมเนาะ โอ้บรรยากาศงามแท้ๆเลย อ่าเส้นทางนี่เนาะมันจะเป็นเส้นทางลัดไปเมืองแว่นได้นี่ แวะเขาบ้านนาล่วงเนี่ย เส้นทางนี่ไป อ่าไปเมืองแวนได้นี่เขานี่แหละพี่น้องเนี่ยไปเมืองหอดเมืองแวน แต่สิขึ้นผู้ขึ้นผาไปเนาะ อันนี้คือบ้านเสี่ยงล่วง บ้านเสี่ยงล่วง มันจะมีวัดตัวหนึ่งเนาะวัดเสี่ยงล่วงเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บ้านเสี่ยงล่วงบ้านหน้าล่วง โอ้เส้นทางดีครับเลยบัดนี้ ปูยาง ตลอด อันไหนเป็นวัดวัดเสี่ยงล่วงเนาะ วัดบ้านเสี่ยงล่วง บ้านใต้แดงเสี่ยงล่วงนี่ก็สิมีผู้เล่าอยู่เนาะมีเล่าปน ส่วนหลายเป็นผู้เล่า ทางเสี่ยงล่วงนะ อันนี้เป็นวัดเสี่ยงล่วงเป็นวัดใหม่เนาะส่วนวัดเก่านี่อยู่นี่เดี๋ยวสิพาแวะ นี่วัดเก่าเสี่ยงล่วง เดี๋ยวสิพาแวะก่อน แวะวัดเก่าเสี่ยงล่วงกันนะ อดีตวัดเก่าแก่ได้นี่ วัดเก่าเสี่ยงล่วงเนาะ โอ้เป็นวัดเก่าวัดแก่เนี่ยเนาะ ทีนี้เป็นวัดวัดเสี่ยงล่วงเนาะ อดีตวัดเก่าแก่แต่ว่าเพ่ม่างไปแล้วนะ สมัยสงครามก็ถือผลของสงครามสมัยฮ่อมาป่นก็ถือเผาเนาะ เหลือแต่ซากปรักหักพัง วัดเก่า วัดเก่าเสี่ยงล่วง เห็นบ่
มันมีกินดามไปเนาะ เดินไปสร้าง
โอ้วัดวัดเก่าเชียงลวงเนาะเพ่มากบ่ล่ะนะ
เป็นวัดเก่าเนาะไอ้ไก่เนาะนี่เนาะ
เออเป็นวัดวัดเชียงลวงเก่า
วัดเชียงหลวงเออ
อืมวัดเชียงลวง พูดนะ เพ่มากบ่ล่ะนะ
หัวพันทั้งห้า
บ้านบ้านเชียงลวงเด้นี่ตัวนี้วัดเก่าตัวบุญวัดใหม่เพิ่นไปสร้างวัดใหม่อยู่พุ่นน่ะ
เอ่อวัดเชียงหลวง
เบิ่งโอ้
วัดบ้านเชียงหลวง เมืองเวียงไซ แขวงหัวพัน
เบิ่งนี่
โอ้พระธาตุอันนี้ก็เอกลักษณ์ของแขวงหัวพัน
อืม
เป็นพีระมิด
เบิ่งแต่ละมี แต่ยอดยอดสิหักไปหน่อยหนึงเด้น่ะ งามเด้ ตัวธาตุน่ะ
อันนี้มันเขาเจ้าก็เอาดินมาเผาเนาะเผาคือกันเนาะ
เผา
คล้ายๆกับดินจี้ปัจจุบัน
แค่ดินจีแต่ว่าปูนปูนน่ะเขาจะเอาเปลือกหอยเอาหนังควายเอา น้ำอ้อยน่ะมาต้มใส่กันมันสิแข็งกว่าดินมันสิแข็งกว่าปูนปัจจุบันเด้ แต่ปูนที่เอามาฉาบน่ะเห็นบ่
อ๋อ หนังข้วยวะ
อืม
กับอ้อยวะ
โอ้หลายอย่างเคี่ยวใส่กันเอาเปลือกหอย
เอ่อ เอาต้มเนาะ
เอามาต้มเห็นบ่
แล้วเป็นกาวเนาะ
มันสิเป็นกาวนะ
แล้วก็หินได้เด้มีหินหินทรายได้ปน
เออก็ใส่ใส่ใส่หินเนี่ยนะ
อืม
แต่ว่ามันมันเพ่ไปหลายเนาะ มันเป็น แต่เก่าก็สิเป็นวัดว่าที่นี่เลยล่ะ มันถึกระเบิดนำเด้ช่วงหลังนี้ถึกระเบิดพร้อม
คล้ายๆคือซิมเนาะตอนนี้เนาะ
สิมตัวนี้เป็นสิม
เออซิมเป็นบ่อน
มองนั้นพระพุทธรูปตั้งพระพุทธรูป
ต่อสู้ปฏิโมกข์
มองตั้งพระพุทธรูปแล้วมั้ง
บ่อน เหตุกิจของสงฆ์ของคณะสงฆ์
บ้านเชียงลวงอันนี้บ้านผู้ลาวเด้นี่
โอ้ความจริงแขวงหัวพันเนาะพุทธศาสนาก็มีมาแต่ดั้งเดิมเนาะ
โอ้เก่ามันมีแคมทางไปนี่มีเบิดจนฮอดจนฮอดซัมเตอร์พุ่นน่ะวัดว่าห้ามเก่าๆแก่ๆน่ะ แต่มันถูกพวกฮ่อปล้นน่ะพวกฮ่อนี่มาทำลายวัดว่าห้ามเนี่ยเพราะว่ามันหาสมบัติ มาขุดธาตุขุดเจดีย์หาสมบัติพระสถานหาขุดหานำพระพุทธรูปก็ทำลายพระพุทธรูปไปบ้านใดเมืองใดบ่ยอมก็เผา บ้านใดเมืองใดยอมเขาเจ้าก็บ่เฮ็ด แต่ว่าก็ โอ้ จังว่ามันขูดฮีดท่าเล่นหลายนะจนซุมหนึ่งแตกลงไปอยู่พุ่นล่ะกาสีวังเวียงนะที่ว่านะ
ก็คือเฒ่าอั่นเพิ่นอยู่เชียงคอนเล่าแหละมันก็ว่า ถ้าผู้ใดต่อต้านหนึ่งเอาพาฟันเลยพวกจีนฮอนี่นะ เขาเจ้าก็จนย้าน
รุ่นเพิ่นน่ะอาจสิบ่รู้หลายดอกเพิ่น แต่ว่ามันมีบันทึกเด้บันทึกสมัยเก่าเราเคยอ่านอยู่บันทึกสมัยเขาเจ้ามาปราบ
อืม อืม
มาปราบฮ่อนะ
รัชกาลใดของไทยในรัชรัช
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้านี่หว่ามาปราบ
เออมาปราบสามเทื่อได้ฮ่อนี่
เออต้องรัชกาลที่ห้านี่เนาะ
ปราบจังได๋ก็ปราบครั้งปราบเทื่อแรกนี่สมัยปีสองพัน สองพันสี่ร้อยสิบแปดส่งทัพหนึ่งขึ้นมา มามามาตีพวกฮ่ออยู่หนองคาย
เออ
แต่ว่ากับผู้แม่ทัพนั่นได้รับบาดเจ็บก็ยกทัพกลับไป
เออ
ตีครั้งที่สองทัพที่ยกมาเทื่อที่สองนี่ปีประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบยกขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
ยกขึ้นมาฮอดเชียงขวาง
ฮอดเชียงขวางบ่ฮอดพี่บ่ฮอดบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
เทื่อที่สามนี่จังฮอด
เมืองพวนน่ะเนาะ
เทื่อที่สามนี่อ่ารัชกาลที่ห้าให้อ่าเจ้าหมื่นไวยวรนาถหรือเจ้าพระยาเจ้าเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรียกทัพขึ้นมาร่วมกับเมืองหลวงพระบาง
เออ
ปีสองพัน สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
ที่ว่ามาขอกำลังจากหลวงพระบางอีกมา
มาร่วมกันมาร่วมกัน
เนาะรวม
หลวงพระบางบ่บ่กล้าขึ้นมาตีหัว
บ่กล้าเนาะเอาเอาทัพสยามมาช่วย
บ่ เออบ่กล้าขึ้นมาเพราะบ่สู้นะ
เออ บ่สู้
อาวุธพวกฮ่อมันมันทันสมัยกว่า
เออ
ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด มาร่วมกับทัพอ่าเมืองหลวงพระบางอ่าเจ้าเจ้าราชวงศ์คำสุขเป็นคนนำมาเจ้าราชวงศ์คำสุขภายหลังต่อมาก็เป็นพระเจ้าสักกลินนั่นแหละ
เออ
เจ้าราชวงศ์คำสุขเป็นผู้นำทัพสยามมาเพราะสยามบ่ฮู้พื้นที่นี่นี่แหละมามาร่วมกันแล้วก็ยกทัพขึ้นมายกทัพขึ้นมาไปตั้งทัพอยู่เมืองซ่อน
อืมเมืองซอนเมืองซอนปัจจุบันนี่นะ
เออเมืองซ่อนปัจจุบันไปตั้งทัพอยู่นั่น
เออ
แล้วก็แยกทัพอ่าที่แรกมาปราบหัวพันก่อน เพราะว่าเมืองเมืองซ่อนเนี่ยมันอยู่ระหว่าง สิบสอง จูไทยกับหัวพัน
เออ
เขาเจ้าสิไปตั้งทัพอยู่นั่นเพื่อว่าสิยกทัพไปปราบทั้ง สิบสอง จูไทยห่ออยู่มันก็ปล้น สิบสอง จูไทยคือกัน
เออ
ครับปล้นหัวพันวันที่นี่อ่าเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรียกทัพมาที่เมืองซ่อนตั้งทัพเมืองซ่อน แบ่งทัพออกเป็นสองกองเอ่อให้อ่าเจ้าราชวงศ์คำสุขเนี่ยกับอ่านายพันเอกอย่างดอกยกมามาตั้งทัพอยู่เมืองแว่น
เออเมือง
นะเมืองเมืองแว่น
บ้านเมืองแว่นทุกมื้อนี่
เออเมืองแว่นที่เฮาผ่านมานั่นแหละแล้วยกทัพมาตีพวกฮ่ออยู่เมืองสวยกับเมืองพูน
อ่า
พวกฮ่อน่ะตั้งทัพก็อยู่เมืองสวยก็อยู่เมืองพูน
เออ
พวกผู้ลาวนั่นแตกหนีเบิดแล้วเพราะว่า
แตกหนีลงไปพุ่นเนาะลงไปวังเวียงไปกระสีพุ่นเนาะ
เออ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่ง
ไปไส
ส่วนหนึ่งไปไปไปเขาไปหาทัพสยามอยู่อยู่เมืองซ่อนเนี่ย
เออ
บ่มีผู้ใดคุมหัวใดก็ต้องต้องไป
เออ
อยู่พุ่นนะมันปล้นหลายนะ แล้วเจ้าพระยาสุรศักดิ์นี่ก็ยกทัพอ่าอ่านเจ้าราชวงศ์คำสุขกับนายพันเอกเอ่อเฮาหลวงดัสกรอีหยังนี่ล่ะมายกทัพมาปราบพวกฮ่ออยู่เมืองเมืองพูนกับเมืองสวย อีกทัพหนึ่งเอ่อให้เจ้าราชราชดนัยนะ
อืม
เป็นลูกเจ้าอุปราชนะ
เออ
ลูกเจ้าอุปราช ยกทัพกับเอ่อนายพันเอกอย่างนี้ยกทัพไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองแอด
ชื่อพญาสุริศักดิ์เนาะผู้ที่นำเป็นแม่ทัพเยอะแท้เนาะ
แม่ทัพเยอะนะ
แต่ว่ารัชกาลที่ห้าแท้คืออันน่ะมหาจุฬามหาจุฬาลงกรณ์ตอนนั้น
แม่นล่ะ
อ่าบ่ได้มานำเนาะ
บ่ได้มานำให้แม่ทัพ
มีแต่ส่งส่งแม่ทัพมัน
แม่ทัพที่สามเนี่ยส่งทัพอ่าส่งห่อมาปราบเทือที่สามนี่เป็นกำลังแบบฝึกแบบสมัยใหม่ได้บ่ได้ฝึกแบบสมัยเก่าเป็นฝึกแบบยุโรปฝึกแบบฝรั่งแล้วนะจังส่งขึ้นมาอาวุธยุทโธปกรณ์ครบถ้วนเลย ที่อาวุธแบบทันสมัยแบบฝรั่งเข้ามายกทัพหนึ่งที่เขาบอกอะไปไปปราบพวกห่ออยู่เมืองแอดเมืองเชียงขอ
อื
ปราบแล้วแล้วก็ปราบฮ่อได้อยู่นี่ก็ยกทัพขึ้นไปเมืองแถง
เออ
ยกทัพไปปราบฮ่ออยู่เมืองแถง
ฮอดเมืองแทงพุ่นเนาะ
เออ
ว่าทัพสยามได
เจ้าพระยา เออทัพสยามขึ้นไปฮอดเมืองแถง
กับพร้อมด้วยหลวงพระบางนะ
อืมขึ้นขึ้นไปฮอดเมืองแถง
เออ
เพราะว่าเมืองแถงแต่เก่าขึ้นก็หลวงพระบาง
เออ
แต่ว่าหลวงพระบางบ่มีบ่มีกำลังพอ
แม่นแหละเออเออ
อืม
ถือว่ายังเป็นประเทศสลาดของหลวงพระบางเนาะยังยังส่งเครื่องบรรณาการเนาะ
ยังเป็น ส่งเครื่องบรรณาการให้ บัดทีนี้ อ่า เจ้าพระยาสุรศักดิ์ขึ้นไปปราบฮ่ออยู่เมืองแถงแล้วก็ปราบเรียบร้อยจับ จับลูกไส้เจ้าเมืองไร่เจ้าเมืองไร่ก็ห่อร่วมมือกัน มามายึดเมืองแถงจับลูกไส้เจ้าเมืองไร่สามคนเอาไปหลวงพระบาง
อ่า
พ่อมันพ่อเจ้าเมืองไร่เครียดหลาย
อ่า
ว่าจับสิไปเอาลูกเจ้าของขึ้นยกทัพลงไปเมืองหลวงพระบางบัดนี้เจ้าพระยาสุรศักดิ์ เอาเอาลูกเจ้าเมืองไร่ลงไปกรุงเทพนำ
อ่า
มันละเครียด ก็ยกลงมาที่เมืองหลวงพระบางมา อ่า ทัพเมืองไร่อ่ายกมาที่หลวงพระบางหวังว่าสิพบโตลูกไส้ทั้งสามเจ้าของอ่าอยู่เมืองหลวงพระบางพอมาฮอดเมืองหลวงพระบางพระบาง ปรากฏว่าอ่าทราบข่าวว่า ลูกไส้ทั้งสามคืออ่า คำหลาอ่าคำสามและก็บางเบียนถูกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนำโตลงไปที่เมืองบางกอกหรือว่ากรุงเทพเนาะก็ก่อให้เกิดความ โกรธแค้นหลายเนาะ กษัตริย์เมืองหลวงพระบางก็คืออ่าเจ้าอุ่นคำเนาะ ปกครองเมืองหลวงพระบางอยู่ อ่ามัน พวกเมืองไร่ก็สัญญาว่าอ่าสินำ พวกเงินทอง อ่าพวกม้า มาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการขอเฝ้าเจ้าอุ่นคำอยู่ที่พระราชวังหลวงเมืองหลวงพระบางเนาะพระราชวังหลวงเก่าเนี่ย แต่เดิมเป็นไม้นะสร้างโดยไม้วันนี้พวกฮ่อพวกเมืองไร่เข้ามาในอ่าหอคำหรือว่าพระราชวังหลวงกับยิงทหารแล้วก็เข้าปล้นเมือง อ่าเข้าปล้นหอคำเข้าปล้นพระราชวังหลวงเนาะอ่าเจ้าอุ่นคำก็ได้หนีลงแม่น้ำโดยที่มีออกุสปาวีซึ่งเป็นอ่าข้าหลวง ข้าหลวงเมืองหลวงพระบางของฝรั่งเศสในขณะนั้น ซึ่งอยู่ฝั่งเซียงแม่นเนาะปาวีนี่อยู่ฝั่งเซียงแม่นเอาเอาเรือมารับ อ่าเจ้าอุ่นคำแล้วก็ลงไปยังเมืองปากลายเนาะจังได้ลงมากรุงเทพนะเจ้าอุ่นคำมาฮอดกรุงเทพนี่บ่เหลือหยังเลยเนาะ อ่า บ่เหลือหยังติดตัวเลยทรัพย์สมบัติหยังก็บ่เหลือนะเพราะว่าถูกพวกฮ่อปล้นแล้วก็มาอย่างฉุกละหุก พวกผู้องครักษ์ก็ตายนะหอคำหลวงก็ถูกเผา จากนั้นพวกฮ่อนะก็ได้เข้าปล้นนะเข้าปล้นเมืองหลวงพระบาง อยู่ประมาณสามมื้อเนาะวัดวาอารามหลายบ่อนถูก ถูกเผาถูกทำลายเป็นรูปรูปเก่าเนาะรูปเก่าของเมืองหลวงพระบางในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบแปด ก่อนสิถูกพวกฮ่อเผาในปีพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบ เนาะ วัดหลายวัดในเมืองหลวงพระบางอ่าถูกเผาอ่าวัดมโนรมก็เป็นวัดหนึ่งอ่าซึ่งมีพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงพระบางประดิษฐานอยู่ ก็ได้ถูกเผานะ และพวกฮ่อเห็นว่าพุทธรูปใหญ่ขนาดนี้น่าสิมีทรัพย์สมบัติก็พากันเลื่อยแขนนะของพุทธรูปเพื่อสิเบิ่งว่ามีทรัพย์สมบัติภายในบ่เนาะ ก็เฮ็ดให้พุทธรูปอ่าพระเจ้าพระเจ้าองค์หลวงของอ่าวัดมโนรมนี่ถูกเลื่อยแขนนะออกเนาะ แล้วก็วัดมโนรมนี่ก็ถูกเผานะอีกหลายวัดถูกเผา อ่าวัดเชียงทองซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่ยังเหลือมาถึงซุมื้อนี้บ่ถูกเผาเนาะ อ่าหลายผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่าคณะฮ่อมาปล้นเมืองหลวงพระบางคณะนั้นก็สิมาเผาวัดเชียงทองแต่ว่าพอดีว่ามีพระนะที่บวชอยู่วัดเชียงทองน่ะเป็นคนจีนนะ มีเชื้อสายจีนเว้าภาษาจีนได้ มันสื่อสารกันได้ก็เลย ขอให้อย่าเผาเมือง อ่าอย่าเผาวัดเชียงทองเนาะอ่าวัดเชียงทองก็เลยรอดจากการถูกเผาเนาะอันนี้ก็คือประวัติช่วงหนึ่งนะและอีกวัดหนึ่งถึงเป็นวัดสำคัญหลายอ่าของเมืองหลวงพระบางก็คือวัดวิชุนราช วัดวิชุนราชเนี่ยจากรูปเนาะแต่ก่อนเนี่ยเฮ็ดด้วยไม้สักทองทั้งหลังนะ และมี จิตรกรรมมีภาพแกะสลักไม้อย่างงามนะและเคยเป็นบ่อนประดิษฐานพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานพระบางเนาะเป็นวัดสำคัญที่สุดของเมืองหลวงพระบางก็ว่าได้นะก็ถูกพวกฮ่อเผาเนาะ แล้วก็วัดว่าก็ถูกขุดค้นหาสมบัติต่างๆนานาเนาะ และอีกหลายๆวัดก็ถูกเผานะ อ่าแต่ว่าวัดพิชุนราชที่พี่น้องเห็นอยู่ซุมื้อนี้ก็เป็นรู้สึกว่าสิได้รับการบูรณะ อ่าซ่อมแซมนะ ในสมัยหลังเนี่ยในสมัยพระเจ้าสักกลินนี่เนาะเพิ่นได้บูรณะซ่อมแปลงขึ้นภายหลังนะ คือบ้านเชียงหลวงนะ พามาเบิ่งอ่าวัดเก่าแก่ของ บ้านเชียงหลวง ไป นี่เนาะบ้านเชียงหลวง ที่เป็นบ่อนอนุรักษ์เป็นบ่อนท่องเที่ยวเนาะ เป็นบ่อนเรียนรู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะ สิดีหลาย คนแถวนี้บ่ค่อยรู้เรื่องดอก รู้เรื่องน้อย ถามผู้เฒ่ายังบ่รู้หยัง
เขาเจ้าอั่นไป เอ่อสนแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้
บ่เขาเจ้า
บ่มีเวลาเด้
ผู้รู้ผู้มีความรู้ส่วนหลายเขาเจ้าแตกหนีไปเบิดแล้ว
มันไปอยู่บ่อน อันมัน วันนี้เขาเจ้าบ่ค่อยสนใจเด้
อืม
เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปซั้นละ กินข้าวกินน้ำไป
ไป ไปไปเรา เดินทางต่อสู่